คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ชอบสิ่งต่างๆหลากหลายหากได้มีเจตนาทำร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้ภาพยนตร์จากต่างประเทศมัน รีวิวบวกเม้าท์ ค่ะ เป็นชื่อเรื่องว่า Arcadian เป็นหนังของปีที่แล้วนะคะ 2024 ค่ะ ระยะเวลาของหนังคือ1ชั่วโมง32นาที ของผมรับชมที่ช่องทาง Max ค่ะ มีภาคไทยด้วย โอเค จากภาพนี้เลยค่ะ เป็นพี่นิโคลัสเคจ ชอบมากผมชอบแกสุดๆเลย และหลังๆคือตั้งแต่ไปรู้ว่าแกติดหนี้ติดสินแกล้มละลายจนแกกลับมารับงานทุกเรื่องเรื่องไอ้หนังที่แซวตัวเอง หนังอะไรพวกนี้ค่ะก็เลยแบบชอบแกคนสู้ชีวิตอะเป็นหนี้ก็ใช้อะผมแบบโอ้แกแมนๆอะ แล้วหลังแกคนชอบว่าแกเล่นรับเล่นทุกเรื่องเล่นหมดไม่สนอะไรเลย จนดัดไปเล่นเหมือนนอกกระแสไอ้หนังพวก slasher ต่างๆที่ไล่แทงไล่ฟาดต่างๆนองเลือดต่างๆอะที่เป็นเหมือนหนังอินดี้อะค่ะ ผมรู้สึกว่าเอ้ยเจ๋งอะ เหมือนกลายเป็นแกเล่นเป็นหนังอินดี้อะหนังแนวหนังอะไรไปแทนอะ แล้วเรื่องเนี้ยคือผมดูต่อจากไอ้ไอซ์โรดอะค่ะ ผมก็ดูต่อมาก็คือเห็นหน้าแกเห็นแวบๆแต่ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรค่ะจำไม่ได้ดูตัวอย่างแกจนลืมไปแล้วค่ะ แล้วก็ เนื้อเรื่องอ่ะนี่คือรีวิวก่อนนะคะรีวิวก่อนสั้นๆไม่นานไม่นานค่ะ คือเขาเรียกว่า เป็นคือเปิดเรื่องมาผมไม่รู้เลยเป็นอะไร แล้วดูไปประมาณ30นาทีค่ะคือมันอืดมากโปมากแต่ถ้าผ่าน30นาทีนี้ไปได้ค่ะ หลังจากเนี้ยโคตรเดือดผมแบบชอบมากเลยอ่ะ แนวเรื่องก็เหมือนกับเป็นโลกล่มสลายปกติค่ะ แล้วก็แบบฉากหลังสวยมากเป็นเหมือนแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบประเทศแบบต่างจังหวัดอเมริกาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ มีไร่มีฟาร์มมีอะไรพวกเนี้ย ว่าเนื้อเรื่องที่ผมรู้สึกนะก็คือคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนหนังเรื่องเคยดูเรื่องมาไหมคะมาหนังไทยล่ะที่พี่มาชากับพี่พระเอกไม่แน่ใจพี่พงษ์พัฒน์หรือเปล่านะ พี่มาชากับพี่พงษ์พัฒน์อะที่คล้ายๆเหมือนเอาเอเลี่ยนมาทำอะ อย่างนั้นเลยค่ะแต่ว่าอยู่ในถ้ำของไทยอะ หนังไทยพูดเรื่องนั้นผมก็ชอบมากสนุกมาก ไอ้นี่คล้ายๆกันเลยค่ะ คือถ้าให้ดูตัวอย่างผมว่าผมรีวิวได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแซ spoil มันคือโลกที่ล่มสลายแล้วค่ะแล้วก็เป็นพี่นิโคลัสเคจเนี่ยเป็นคุณพ่อแล้วก็มีลูกชายสองคน ลูกชายคนหนึ่งผมไม่แน่ใจเว้นเป็นพี่ค่ะเออเว้นชื่อเป็นพี่ชื่อโทมัส อันเนี้ยไม่รู้แกเล่นเรื่องอะไรมาก่อนก็หล่อเลยวัยรุ่นเลยค่ะแต่คนน้องอ่ะเล่นชื่อโจเซฟ แกเล่นเป็นแกเคยเล่นในหนังที่แบบว่าชื่ออะไรนะมิสเตอร์ฮาริแกนนะคะฮาริแกนที่เป็นโทรมิสเตอร์ไฮแกน phone ที่แกไม่ได้เข้าฝากข้อความจากโทรศัพท์ที่ฝังไปในแบบ นั่นน่ะของมิสเตอร์ฮาริแกนอะนั่นน่ะผมก็รู้จักน้องคนนี้มา จนน้องเขาไปเล่นพวกหนังเขาเรียกไงนะ เหมือนหนังใน Netflix อะที่เป็น Metal Lord อะที่เป็นแบบเด็กดนตรีไปเล่นดนตรีอะอันนั้นอะป้าปามา จนหลังๆก็คือเจอบ่อยอะอิดก็เล่นมั้ง อิดก็เล่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มาน้องเขาเหมือนในเนี่ยค่ะเหมือน แฮร์รี่พอตเตอร์อะคนให้แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะแดเนียลใช่ปะ แดเนียลเรดคลิฟผมไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้ ประมาณนั้นอะก็เลยแบบโอ้สนุกดีอะแล้วคือแบบ คือหลังจากผ่าน30นาทีไปได้นะผมบอกเลยพล็อตเรื่องโคตรดีแต่ที่ถามว่าผ่านไปคนอื่นอาจจะแบบ ถ้าคนใจเย็นๆคนอะไรอาจจะแบบไม่รู้นะ อาจจะผ่านไปได้แต่ของผมคือได้พี่นิโคลัสนี่แหละมาเป็นดึงให้ผมต้องหยุดดูแก ว่าหยุดดูแกเรื่อย เพราะหลังๆที่แกเล่นนะแต่แซวตัวเอง เล่นเป็นตัวเองเล่นเป็นแบบพระเอกเนี่ยเล่นเป็นตัวเองนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เล่นเป็น ที่หนังที่ไม่พูดอะที่แกไม่พูดสักแทบไม่พูดสักคำเลย แล้วถ้าแกไปที่สวนสนุก เก่าที่จะปิดเหมือนบ้านผีสิงอะไปทำงานระหว่างรอรถส้มหรืออะไรสักอย่างค่ะ แล้วแกกินเครื่องดื่มชูกำลังแกอัดกับผีอะโคตรเท่ใส่ชุดหนังผมก็เลยแบบหนังแกเจ๋งอะพอเลือกแกดีอะเรื่องที่ผมเลยแบบคาดหวังอย่างนั้นแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ ผ่านมา30นาทีผมสนุกผม happy มาก โคตรดีผมบอกเลยว่าพล็อตโคตรดีคือพล็อตง่ายๆค่ะ โลกล่มสลายอยู่กันเอาชีวิตรอดเหมือน The Walking Dead อย่างเงี้ยค่ะเริ่ม The Walking Dead ด้วย ประมาณนี้ค่ะรีวิวก็คืออยู่กับลูกเนี่ยเอาชีวิตรอดจาก เหตุการณ์นี้ไปได้อ่ะ เลยบอกว่าโดนเส้นโดนเส้นโดนแบบชอบสุดๆอะประมาณนี้รีวิวประมาณนี้ เนื้อเรื่องไม่บอกค่ะไปหาดูที่อื่นเองนะคะไปหาดูในตัวอย่างอ่านก็เปิดก็เจอแล้วเขาเรื่องย่อเป็นไง ประมาณนี้ผมมาเสริมประมาณนี้ค่ะโอเคผมขอแรกคือ spoil ถ้าจะเมาละ10 9 8 7 5 4 3 2 1 0 spoil มาค่ะ ไอเชี่ยโคตรดี ผมไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้คือหนังเหมือนแบบ หนังThe Road คือที่ผมเพิ่งดูไปก่อนเล่นเนี้ยในวันเดียวกันอะรู้สึกว่านั่นคือเหมือนทุนต่ำ เนื้อเรื่องแบบพล็อตดีอันเนี้ยผมดูแล้วไม่นะมีCG มีอะไรแบบเฮ้ย แต่คือเนื้อเรื่องคือแนวติดเหลือเกินปูเรื่องคือ1 ชั่วโมงค่ะ ปูเรื่องแบบกว่าจะแบบลุยกันนะผมก็โหแต่ผ่านมาได้โคตรดี บอกว่าเขาเรียกนะ มันเป็นเนื้อเรื่องคือสัตว์ประหลาดมันบุกโลกเป็นแมลง แล้วก็ไปเหมือนกัดคนแล้วคนก็เลยกลายพันธุ์หรือประมาณนี้ค่ะ จนประเทศอะแทบไม่เหลือใครเหลือรอดละ แล้วชีวิตก็ลำบากเก็บผักมากินบ้านพระเอกก็จะเก็บผักส่วนบ้านผู้หญิงก็จะแบบ หรูหรามีทุกอย่างนี่ค่ะ แล้วก็คือจะบอกว่าดีคือเดี๋ยวผมเล่าไล่ไปเลยมา คือฉากที่เรารู้ว่าเราเจอกับอะไรอ่ะคือทีวีผมมันไม่ดีพอมืดๆผมดูไม่รู้เรื่องผมยังแซวเลยนี่มันหนังแผ่นหนังซูมปะเนี่ยทำไมรู้สึกแบบ มองไม่เห็นว่าตัวอะไรอะค่ะมันยืนแล้วอ่ะมันอยู่หน้าตามันเป็นไงอ่ะแล้วคือเหมือน ควาผู้กำกับจงใจให้ไม่เห็นด้วยแหละหรือว่าทีวีผมไม่ดีผมก็โมโมกันไปนะ แต่พอเห็นตัวเท่านั้นอ่ะโหหลังจากนั้นที่ผมบอกอ่ะ คือเหมือนไอ้คาฟิเทียโคตรเดือดเลยคือจะสัตว์ประหลาดค่ะแล้วเข้ามาสัตว์ประหลาดตัวเหมือนจระเข้แต่ยืนได้ค่ะยืนสองขาได้แล้วปากมันแวกกัดไปจะกิ๊กกิ๊กกิ๊ก คือทุกอย่างที่เข้าปากก็คือต้องหายมาลายในพริบตาค่ะแต่แม่งตลกอยากถือบ้านพระเอกแม่งฆ่าเป็นว่าเลยตัวหาเนี่ย แล้วก็น้องลูกคนเล็กค่ะน้องอ่ะ เออไอ้นี่ก็ฉลาดรู้หมดเลย ไอ้ฉากที่แบบจับไอ้ตัวเนี้ยมาทดลองคือไอ้น้องพระเอกอ่ะไอ้น้องของพี่ไอ้เด็ก คนน้องอะเรียกคนน้องกัน สร้างกับดักเป็นกรงเหล็กแล้วก็วางไว้ข้างบนแล้วแกก็มานั่งแบบนั่งในบ้านเอาตัวเองเป็นเขาบอกเป็นเหยื่อล่อแล้วก็เปิดเผลอหลับไปค่ะ พอนึกขึ้นได้ก็เลยแบบกระตุกลงมาแต่ฉากที่เราเห็นตัวมันครั้งแรกคือผมงงว่าแม่งเป็นผีหรือแม่งเป็นตัวอะไรกันแน่ เพราะว่ามันถ้าเป็นแมลงไปกัดคนแปลงร่างไปมันก็ไม่น่าทำแบบนี้ได้นะผมไม่เห็นสัตว์อะไรที่มันทำได้ขนาดนี้ก็คือว่ามันเปิดประตู ก่อนเปิดประตูอ่ะมันเอามือรวมเข้ามาในรูก่อนแล้วมือมันยืดได้เหมือนแม่นาคอะค่ะเหมือนย่านาคเราเนี่ยยืดออกมาปุ๊บพอยืดเสร็จมันสุดละยืดได้แค่นี้สปริงมันมีแค่นี้นะเล็บมันใช้นิ้วชี้เสร็จแล้วเล็บมันยืดออกมาจะถึงหน้าอีกน้องอะก็ประมาณ3 เมตรจากประตูได้อะค่ะ 2-3 เมตรอะประมาณ3 เมตรจากประตูจากไอ้น้องไอ้คนน้องที่นั่งอยู่อะโอ้สัตว์อะไรวะยืดขนาดนี้มันเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย คือเจอเต็มที่ที่ขยายร่างขยายอะไรก็ไม่ขนาดนั้นน่ะว่าเอเลี่ยนปะวะอะไรแบบเงี้ยแต่เขาว่าเป็นแมลงอ่ะ แล้วเลยสาวจะเห็นว่าโอ้ยน้องมันจงใจจะจับมาเพื่อจะมา เขาเรียกว่าศึกษา หาวิธีว่าไอ้นี่คืออะไรเป็นสัตว์ประเภทไหนอ่ะแล้วแม่งก็เก่งนะแต่ฉากซ่อมรถละน้องมันซ่อมรถได้แล้วก็พอจับได้เสร็จแล้วคือเหมือนพี่มันก็แบบพี่มันพยายามพิสูจน์ตัวเองอะ พี่มันในเรื่องนี้มันปิดสาวถ้าหยาบๆก็ปิดกีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยสนบ้านล่ะเอาตัวเองมาเป็นความเสี่ยงแล้วไม่ได้เข้าก็เลยทำให้ตัวนี้มันหลุดที่น้องมันจับมาได้อะเลยทำให้มีเหตุต้องฆ่าพอฆ่าเสร็จน้องแม่งชันสูตร บอกว่าเชี่ยชันสูตรเลยเหรอคือ ถ้าไม่เรียนมาหรือใจไม่เด่นทำไม่ได้นะคะผมบอกเลยเอาง่ายๆอะแค่ศพหนูอะค่ะ ศพหนู จะกล้าเอามีดกรีดแล้วก็ดูไส้ดูคมมันเหรอ ผมถามใครใจเด็ดไปลองนะเด็กสมัยนี้อาจจะใจเด็ดแบบอาจจะแบบใจสองก็ได้อะ ผมเลยบอกน้องแม่งเก่งว่ะ แล้วก็ฉากหลังจากฉากนั้นเสร็จอะ ก็มาเกิดเหตุไอ้หลัง30ที่ผมบอกอะเกิดจากเหตุไอ้คนพี่มันไปกี ไม่กลับบ้านไปติดสาวก็ปกติความรักเป็นไปได้อะเอออะ แบบอยากอยู่ด้วยกันทุกวันเลยอยากแบบ อยากปั๊มกันอยากเยกันทุกวันเลยคือเป็นเห่ออะมันแบบอย่างนั้นอะ แล้วถ้าเขาเรียกว่านะถ้าใช้ชีวิตมาสักพักหมดเลยก็จะรู้ว่ามันก็เบื่อ นึกออกปะคือมันก็ต้องมีคนใหม่นอกใจกันเป็นธรรมดาหรือว่าบางคนที่แบบอ่ะเนี่ยไอ้น้องมันไอ้พี่มันติดไงบางทีน้องแม่งก็ด่า พ่อแม่ก็พูดแบบนู้นผมว่าแม่งโดนใจว่ะคือแบบ แล้วก็เป็นเหตุที่30ที่คือไปหาสาวแล้วกลับมาไม่ทันไอ้สัตว์ผู้ใหญ่ล่าตอนคืน กลับไม่ทันรีบวิ่ง วิ่งเงินลื่นตกไปในถ้ำไปถ้ำในร่องของดินนะคะตกไปข้างล่าง ทีเนี้ยแบบน้องก็แบบเอ้ย ไม่มีใครละพ่อบอกว่าปิดบ้านที่เรียบร้อยนะเพราะมันต้องปิดหลายๆคนนะคะช่วยจะปิดพอมืดต้องรีบปิดรีบนู่นรีบนี่นั่นปิดหลายๆชั้นพ่อบอกเดี๋ยวพ่อออกไปหาไอพี่นิโคลัสเคจเราออกไปล่าไปช่วยลูก แล้วก็ตามเส้นทางเดิมไปโอ้โห พระเอกแม่งไม่กลัวหาอะไรเลยโคตรเท่เล่นแต่ละเรื่อง คือแบบ แม่งเด็ดมาตอนต่อยไอ้ตุ๊กตาในบ้านเนี่ยนะแบบไอ้สวนสนุกล้างไงนั่นน่ะชอบมากเลยแกออกไปล่าเอาของเอาเหมือนไฟเอาไม้ไป เธอก็วิ่งกลับไปในป่าไปตามหาแล้วที่มันมืดนึกออกป่ะคือแค่หมู่บ้านเราหรือไฟดับเนี่ยเราก็เสียวแล้วไอ้นี่เข้าไปในป่า ที่ต้องเจอสัตว์ประหลาดพวกนี้มันอยู่มันคุมอยู่อะแล้วก็แกไปเพื่อไปช่วยลูกอะมันไม่เท่ได้ไงอะบอกไม่เท่ได้ไม่เท่อะไรไหว แกก็ไปจำดับไปเจอจุดแล้วแกก็ตะโกนหาลูกมันอยู่ข้างล่างแกก็ลงไปช่วย ถึงบอกอะโคตรเท่เลยแล้วคือฉากต่อแม่มันมาคือประเด็นว่า พอ มาช่วยเสร็จอะแล้วคือมันเยอะมาก พระเอกก็ไปเจอแบบไอ้ถ้ำข้างล่างมันต่อกับเหมือนท่อแก๊สหรือเป็นอะไรสักอย่างมันเป็นระเบิดอะแกก็ทุบแล้วก็ล่อให้บนไม้เยอะแกก็ทุบแล้วก็บึ้ม ทีเนี้ยเจ็บหนักแต่มันก็เช้าพอดีอะค่ะเหมือนแบบใกล้เช้าแล้วหลบมาสักพักจนมัน แกพอเช้าเสร็จแกก็โดนสลบไปแบบหนักอะเจ็บหนักอะโดนระเบิดอัดอะ ไปน้องก็มาช่วยเอาลากกันกลับเข้าไปบ้าน แต่พอกลับไปบ้านเสร็จอะคือบาดเจ็บหนักก็ไม่มียาคือของทั้งหมดนะคะไม่มีอะไรละ ไอ้พี่คนโตก็เลยว่าเดี๋ยวลองไปบ้านแฟนมันไหมไปขอยาเฮ้ยน้องมันก็ตอบแบบน้องมันฉลาดอะไม่อะอยู่ที่นี่แหละ ไปเขาก็ไม่ให้หรอกไอ้นี่ก็โกรธอะเฮ้ยไม่ให้ทำไมแบบ ไม่จะไม่ให้อะบอกเป็นฉันฉันก็ไม่ให้อะ เออแล้วพอไอ้พาพ่อไปหาไอ้บ้านผู้หญิงอะบ้านแฟนในคนพี่อะ ไอ้พ่อแม่แฟนคนพี่บอกไม่ได้บ้านเราไม่มีที่พร้อมยาแล้วก็หมดแล้ว แล้วแฟนมองหน้าไอ้ลูกสาวมองหน้าว่าแบบฮะห้องเราเหลือยาแล้วเขามีนี่ คือเขาไม่อยากให้คนมาเพิ่มอะเนอะแบบพอคนเพิ่มทุกอย่างก็ต้องเพิ่มใช้อาหารเพิ่มใช้น้ำเพิ่มใช้อะไรเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขามาเห็นความลับข้างในตรงเนี้ยแต่สมมติแบบ ไอ้พ่อเขาบอกว่าไอ้พ่อของแฟนอ่ะพ่อผู้หญิงบอกได้แต่ให้เฉพาะแบบไอ้โทมัสนะโทมัสคือไอ้คนโตอ่ะ แต่ไม่ให้แบบพ่อมาเฮ้ยไอ้น้องมันฟังก็โอเคก็น้องก็ถอยกลับมา และฉากเนี้ยที่ผมต้องเล่าคือความเชื่อคือ ผมเป็นพี่อ่ะ เหมือนพี่นะถ้ากูอยู่คือกูหมากูทิ้งพ่อกับน้องอ่ะ กูหมา แม่งถอยกลับมาผมคิดว่าโอเคมึงมันเป็นคนอย่างนี้ดีหมดจะเกลียดให้มึงชั่วอย่างนี้มันก็เกินไปละ เออกลับมาได้มากัดเขากับน้องมาบีบคอน้องจะฆ่าน้องโชว์สาว แบบอยู่คนอื่นมึงเก่งแต่กับน้องนะมึงเก่งแต่คนในบ้านได้เวนเออ คือ ไอตัวสัตว์ประหลาดมึงก็ไม่เคยฆ่ามึงก็มาอะแอคกับน้องน้องมันก็รู้ว่าไม่ใช่พ่อที่ฆ่าแบบน้องพูดนิ่งๆไง ฉันฆ่านะแบบพี่เป็นพิสูจน์ตัวเองแบบตลกอ่ะคือแบบมันก็มีผมเข้าใจนะคือแบบ เออบางทีความน่าเชื่อถือน้องมันไม่เชื่อแต่น้องมันก็รักพี่มันแหละรักครอบครัวแหละ อืมแล้วก็แบบไอ้พี่เว้ยหันกลับไปอยู่กับสาวโอ้โหสวรรค์ดิผมนึกบอกมันมาไอ้คนพี่เลยสวรรค์นี่มึงได้ไปห้องผู้หญิงได้ไปอะไรแบบ ปั๊มกันชัวร์ๆแบบ ได้อะแน่นอนอะ แต่ เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ไอ้บ้านที่ไปอยู่อะค่ะอืม จังหวะแบบจูบกับลูกสาวอยู่ดีอะโอ้กำลังจูบกับแฟนเลยพ่อเข้ามาพอดี เป็นจังหวะซิทคอมมากเข้ามาแบบชี้อะจะลังแบบจะ ดันเริ่มจะจูบจะไล่ไปแล้วอะ พ่อเข้ามาพอดีเรียบร้อยพ่อจับแยก แบบเขาเรียกอะไรนะตกสวรรค์ทันทีอืมตกสวรรค์ทันทีโดนจับไปดับไปจับไปเขาเรียกว่า จับอยู่ข้างล่างอะแล้วก็พ่อก็บอกว่าไอ้นี่นะจะมารับช่วงต่อแต่แบบมันเป็นแฟนลูกเลยอย่างเงี้ยเออแม่งจะจอกว่ะมากแล้วก็ขโมยยาด้วยไอ้นี่ไอ้เวรอะไรเงี้ยแม่งก็จับขัง แล้วที่ผมแบบผมฮาอย่างคือระหว่างที่จับขังอะ โชคก็ยังช่วยนะ ไอ้สัตว์ประหลาดบุกบ้านหมู่บ้านโรสเออตระกูลโรสอะ เละเละหมดและไอ้แฟนอะแฟนไอ้คนโตอะค่ะคนพี่อะ มันเอาลูกซองมาไล่ยิงสัตว์ประหลาดแบบเอ้ย เชี่ยแบบต้องอย่างนี้ดิแบบ สาวดุอะสาวปืนดุอย่างนั้นนะคะไล่ยิงๆไม่กลัวเลย แล้วบ้านมันก็ล่มสลายอะผมโอ้โห ตลกแบบตลกอะอยู่กันมาตั้งนานจากการที่ไอเนี่ยตกพื้นไปตกถ้ำไปตกดินไปครั้งเดียวค่ะแต่ไอ้ตัวที่มันตกไปดินมันมีเหตุผลนะเพราะว่าไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ยมันขุดดินอยู่มันจะบุกเข้ามาใต้บ้าน แล้วก็น้องพระเอกก็เจออยู่ดีว่ารู้แล้วว่าบ้านมันเป็นโพรง เหมือนแบบว่าเจาะที่ไหนก็เจออะมันโดนขุดจากข้างล่างขึ้นมาซึ่งวันนี้แม่งโดนบุกแน่นอน แล้วพ่อก็ยังสลบอยู่ไม่ฟื้นอ่ะมันก็แบบ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ แล้วพอดีไอ้พวก ไอ้พี่ชายกับไอ้แฟนมาพอดีเพราะว่าหนีบ้านโดนบุกพอดี แต่พอบุกมาก็ ผมจะบอกให้เรื่องในพี่คนโตอ่ะพาเรื่องซาลามา สุดท้ายก็กลายเป็นศึกสุดท้ายในบ้านค่ะ แล้วพอแบบมาแล้วอ่ะมันตามมาแล้วอ่ะต้องแบบปิดบ้านปิดอะไรแล้วก็ไอ้น้องมันรู้อ่ะน้องก็บอกว่าฉันต้องการพี่แหละเพราะว่าไอ้มันเจาะข้างล่างมาแล้วถ้าเป็นพ่อจะทำไงก็ไปถามพ่อไปถามพี่ที่แคทเขตอ่ะไปถาม ไอ้พ่อบอกลุยมันดิแต่แกเจ็บแล้วแกบอกลุยมัน สู้มัน เขาโหแค่นอนพูดแต่เท่อะเลยน้องฉลาดอะก็แบบขอแบบน้ำมันที่เหลืออยู่มาวางกับดักแล้วเอาตู้แช่มาคือเหมือนกับเมื่อเสร็จจะไปหลบในเนี้ยเพื่อให้ล่อมันมานะฆ่าได้ดีที่สุด แต่จังหวะที่แบบ บุกเข้ามาในบ้านแล้วเตือนยิงกันอะ ไอ้แฟนอะผู้หญิงอะแม่งยิงเก่งกว่าไอ้หนุ่มอีกไอ้คนโตพี่คนโตแม่ง ไม่มีความแบบดุดันอะไอ้แฟนแม่งเก่งกว่าแล้วก็แบบไอ้น้องมันก็เก่งไล่ฆ่ากันแล้วจนสภาพแบบไม่ไหวแล้วอะ พี่ดูว่าเคสตื่นแบบลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วเดินมาแบบเซอร์ๆอะแล้วหยิบปืนลูกซองของไอ้แฟนผู้หญิงไอ้เด็กผู้หญิงอะหยิบลูกซองมาแต่ได้ยิงใส่โอ้โหผมนี่ได้เท่ไม่ไหว โอ้โห ผมอยากเท่แบบนี้มันจังแบบโคตรเท่อะใครไม่เท่ชอบพี่เขาอะแล้วจะลุยกันแล้วก็ ฉากนี่คือแกก็รู้แผนลูกแล้วแกเลยเหมือนมาค้ำไว้ให้เพื่อให้ลูกแบบจัดการ พอให้น้องมันวางเหมือนระเบิดเวลาไว้ได้ใช้ซิก้าแบบใช้ ธูปแบบนี้ค่ะใช้ความระยะเวลาที่มันจะหมดมวลอ่ะพอมันใกล้ๆหมดจะไปจุด บึ้มค่ะแต่พ่อมาค้ำให้แล้วพ่อก็ยอมตายเพื่อให้อีพวกลูกๆหลบไปในตู้แล้วก็ผ่านไอ้นี่ไปได้ พอผ่านมาปุ๊บ แม่งไม่ตายไม่หมด <coughs> ตายไม่หมด แม่งก็ยังเหลืออยู่วิ่งไล่กันมาก็เลยขึ้นรถที่น้องมันประกอบอะน้องมันสร้างอะขับหนีออกมา ขับหนีมาแล้วก็จนมันเช้าพอเช้าเสร็จแล้วก็เหมือนกับเคลียร์ไปแล้วค่ะเคลียร์ในไร่เนี้ยโซนเนี้ยเคลียร์หมดละแต่ก็ถามมันไปไหนต่อดีไอ้ฮานเนี้ยผมหามาก ไปไหนกันต่อดีไอ้ฉากสุดท้ายที่ผมต้องเล่าเพราะว่าแม่งเท่ แบบเท่ไม่ไหวอะไปไหนต่อดี ไอ้น้องบอกข้างบนอาจจะมีแบบมีแคมป์อย่างนี้อยู่มั้งมีฟาร์มอยู่ เออลองขึ้นไปดูสิ แล้วแฟนผู้หญิงไงเด็กผู้หญิงเลยพูดขึ้นมา แต่เขาคงไม่ได้แบบ เหมือนพวกเรานะ คือแบบว่าคือฆ่าไอ้พวกสัตว์พวกนี้แบบมาเป็นเยอะอะเพราะไอ้เด็กผู้หญิงบอกเมื่อคืนน่าจะฆ่าไปหลายสิบตัวเหมือนกันอะ ผมก็ถามว่าไอ้ห่าแฟนมึงฆ่าไปหลายสิบตัวโตมึงฆ่าหรือยังฆ่ากี่โมง คือมันจะไม่โชว์แบบโชว์เท่เลยอะแบบแม่ง แล้วสัตว์ประหลาดก็แบบไอ้เวร นึกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้วิ่งอย่างเงี้ยมันวิ่งมา แล้วพอจังหวะที่แบบมันขับลงเขาไปที่จะไปต่อแล้วภาพก็ตัดจบไอ้ตัดจบเนี่ยเขาปล่อยภาพหลายๆเดินปล่อยคานเครดิตก็ขึ้นนะคะไอ้เนี่ย เคยปล่อยทิ้งยาวอ่ะแล้วแบบว่าเหมือน handheld ค่ะถือกล้องใช้มือถือใช้มือจับอ่ะแล้วภาพสั่นเป็นคนติดเหล้าเลยอ่ะผมคิดว่าเป็นหว่องกาไวแล้วเหรอเออ แม่งดูแบบยืนถือนิ่งๆเอาขาตั้งมาวางได้ไหมขาตั้งกล้องมาวางถือทำไมอ่ะ แต่มันเท่ไงมันแบบมีเสน่ห์อะแต่ว่ากูจะบ้า เออกูจะบ้าแบบ แล้วก็ผมขอโทษผมลืมเสิร์ฟฉากที่พี่เขตมาออกมาตอนแรกมันไม่มีพลังเลยนะผมคิดว่าจะยอมตายทำผักอะไรวะรู้ไงแต่จังหวะที่แบบ <laughs> สัตว์ประหลาดมันมาแล้วพวกพี่น้องมันฆ่ากันแบบเริ่มนิ่งนะเริ่มฆ่าเริ่มปกติอะ พ่อเขายิ้มในใจอะว่าแบบโอเคกูตายตาหลับแล้วลูกพอตัวรอดได้ละกูไม่ต้องแบกพวกแม่งต่อไปละ มันได้ทำให้ฉากนี้มีพลังที่ผมบอกอะ คือจริงไม่จำเป็นต้องตายก็ได้อะแต่ว่ามันต้องตายเพื่อให้ลูกมันเติบโตอย่างเงี้ยนะแล้วเลยแบบสึกฉากนี้แม่งดีลืมเล่าเหตุการณ์นี้ไปเกิดมองดูลูกก็ตายตาหลับละมันเก่งนะมันไหวละ ก็เลยบอกโอเคแบบโห เป็นหนังที่ไม่คาดหวังว่าจะคาดหวังนิดนึงอะว่าจะสนุกแต่ไม่สนุกจริงแต่สนุกแบบหลัง30 นาทีอะ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ชอบแบบบอกเลยแม่งแบบเจ๋งเจ๋งมาก คือพี่เขตนี่เล่นแบบแเล่นหนักแบบเนี้ยกี่เรื่องก็เจ๋งอ่ะ เหมือนแบบโห สุดอะ คือตั้งแต่ฟอร์มยักษ์ที่แกเล่นนี่ผมแบบชอบมากอะ Face Off Con Air ยุคนั้นอะFace Off โคตรเท่ Con Air แล้วแบบ โคตรเท่ แล้วก็มาอีกเรื่องที่ผมชอบแกเล่นก็คือ ไม่รู้ฐานดูไม่ได้นะ The Family Man เออไอ้นี่อยากดูอีกรอบมากหนังอบอุ่นมากผมชอบมากอะหาดูไม่ได้ละนี่ผมก็ ให้แกขึ้นหิ้งผมเลยอะ นักแสดงที่ชอบมันหนังเนื้อเรื่องดีอย่างเงี้ยก็เลยแบบขึ้นหิ้งไปเลย ประมาณนี้ค่ะ ฉากที่ชอบมีประมาณนี้ไม่ว่าชอบมีใครชอบเหมือนกันไหมแต่แบบโคตรเจ๋งอะฉากตรงนี้มันชอบมาก คือแบบเนื้อเรื่องดีและฉากมันเสิร์ฟให้เราจดจำอะเจ๋งมากไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนาน โอเคค่ะขอบคุณวิพัฒน์นะคะที่ติดตามรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ